ชาของเราก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ มันถึงแพงเนาะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายจ้ะพี่น้อง โอ้ย สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนค่ะ วันนี้จะพาต้มน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นน้ำผลไม้ลิงงอนที่เราเก็บมาจากป่าทุกๆปีนะคะ อันนี้เอาออกจากช่องฟิตมาค่ะ ถุงนี้คุณเลมโบ้เก็บไว้เกือบ3 ปีแล้วนะคะ ที่เขา เดินทางไปหาผักกาดหอมที่ทำงานเดิมอะค่ะ ปีที่แล้วเราไปเก็บที่ไปเยี่ยมน้องพลอยนะคะ ก็ได้มาเยอะค่ะ อันนั้นเอาไว้ในตู้แช่ใน โรงรถของคุณเลมโบ้นะคะ อันนี้ก็ มันอยู่ในตู้แช่ในบ้านค่ะ ก็เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพสุดยอดวิตามินซี แล้วก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการต้มกันนะจ๊ะ ตั้งน้ำนะจ๊ะ เอาผลไม้ลงไปจ้ะ กล้องนะคะแม่ครัวยังไม่พร้อมค่ะ เดี๋ยวมาต้มไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไป ต้มไฟอ่อนๆไปก่อนนะคะ น้ำและผลไม้ก็ กะเอาตามประมาณของภาชนะที่ต้มนะจ๊ะ ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะเนี่ยเกือบ3 ปีแล้วค่ะ ผลไม้ยังสดแล้วก็เขียวอยู่เลย เพราะว่าเอาเข้าช่องฟิตด้วยไงฮะ แล้วก็บ้านเมืองเขามันเป็น เมืองหนาวจ้ะ มันเก็บรักษาพืชผักผลไม้มันสดดีจ้ะ มันอากาศไม่ร้อนนะคะ น้ำลิงงอนเนี่ย ถ้าเราต้มสดๆแบบเนี้ย มันจะเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ แต่ถ้าเราเอาบลูเบอร์รี่มาผสมด้วย มันก็จะลงตัวเพราะว่าบลูเบอร์รี่ มันจะทำให้ท้องผูกถ้าเราทานเยอะค่ะ แต่วันนี้ คุณเลมโบ้บอกว่าต้องการน้ำลิงงอนแบบเพียวๆเลยจ้ะ ให้ดูเพราะว่ามันเริ่มนิ่มละ จะได้รู้ว่าด้านในมันมีอะไรเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นน้ำเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่า เปลือกมันก็จะเป็นเปลือกหุ้มแบบแข็งๆ ต้มไม่เปื่อยนะคะ ต้องรอให้ ผิวเขาแตก ลูกเขาแตก น้ำซับ น้ำเปรี้ยวเขาก็จะออกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมากรองเอา เปลือกนอกออกจ้ะ ดูไปตามขั้นตอนนะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าผลไม้เขาจะ แตกออกอะน้ำซับเขาจะออกมาด้านนอกแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ นะคะ ห้ามล้นเลยนะคะ ถ้าล้นแล้วดูแลกันยากเลยค่ะ น้ำจะแดงไปเต็มพื้นเลยจ้ะ ก็จะมากรองเขาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ขั้นตอนในการต้มไปก่อนนะ เรามาดูภูเขาไฟ <laughs> นี่ ตอนนี้ผักกาดหอมปิดไฟเข้าไว้แล้วนะคะ เรามาสังเกตว่านี่ค่ะ คือ เขาจะเป็นผิวบางๆแบบนี้นะคะ นี่ จ้ะนี่ก็คือเปลือกลิงงอน ผิวนอกเขานะคะ หลังจากที่น้ำซับเขาออกมาแล้วจ้ะ จ้ะนี่คือในส่วนที่เป็นกากนะคะ เป็นเปลือกหรือเป็นผิวบางๆ ของผลไม้นะจ๊ะ น้ำซับเขาออกมาแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรได้นะคะ เพราะว่าเคยมีคอมเมนต์ เข้ามา คราวก่อนนะว่าทำไมไม่เอาไปทำแยม ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำซับเขาออกมาแล้วจ้ะ น้ำส้มน้ำเปรี้ยวมันออกมาแล้ว เราได้แล้วนะคะ น้ำผลไม้สดๆจ้า จากนี้เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟ อ่อนๆอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำตาลจ้ะ เติมมากเติมน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทานน้ำตาลก็ไม่ต้องเติมจ้ะ แต่เราก็เติมให้ตัดรสนิดนึงนะคะ เพราะว่าผลไม้เขาจะออกรสเปรี้ยวนำจ้ะ ผักกาดหอมก็ จะใส่ไม่มากหรอกนะคะ เอาแค่ พอปลาแล่มปลาแล่มจ้ะอันเนี้ยเราสามารถเอาไป ใส่กับสมูทตี้นะคะ หรือว่าถ้ามันเปรี้ยวไปเราหยอดน้ำผึ้งลงไปค่ะ เราจะดื่มร้อนก็เป็นชาจ้ะ ดื่มเย็นก็เป็นน้ำซับ น้ำส้มแบบนี้นะคะ กระชุ่มกระชวยทำให้ชุ่มคอคือรสชาติของเขาก็จะคล้ายๆกับน้ำกระเจี๊ยบนะจ๊ะ ดื่มเย็น ก็ได้ ดื่มร้อนก็ดีค่ะ อันเนี้ย รอให้เขาเดือดอีกรอบนะคะ แล้วค่อยปิดแก๊สจ้ะ ให้น้ำตาลเขา ละลาย เขาเดือดไปครั้งหนึ่งแล้วนะ อันนี้ผักกาดหอมมาเปิดไฟอีก เรามา ชิมกันจ้ะ เป็นชานะจ๊ะ อันนี้ นี่แก้วสำหรับ ชาผลไม้เลย ขั้นตอนไม่มีอะไรยุ่งยากเลยจ้ะ มันยากตอนที่ เราไปเก็บนั่นแหละ <laughs> มันมีเป็นบางป่า มันมีเป็นบางเมืองจ้ะ มันถึงแพงเนาะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยดูจ้ะสีสัน ผูหน้าต่างลงไปนิดนึงนะคะ นี่เกล็ดหิมะเต็มเลยจ้ะ เป็นอีสนะคะ เป็นน้ำแข็งจ้ะ ตอนนี้ลมแรงมากนะ ด้านนอกจ้ะ ลมแรงจ้ะ อากาศ เย็นแต่มีแสงแดดฟินจ้ะพี่น้อง สกูตเตอร์รับแสงแดดอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ชาร้อนเสร็จแล้วจ้า ในส่วนนี้ก็ปล่อยให้เย็นก่อน จากนั้นเราก็เอา กรอกใส่ขวดใส่ภาชนะเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เวลาจะดื่มเราเอามาเติมน้ำแข็งหรือว่าเอามาใส่สมูทตี้หรือว่ามาเติม น้ำผึ้งดอกฟันสิงโตได้หมดจ้ะ หอมจ้ะ ผลไม้เรามีอยู่เต็มตู้แช่เลย แต่ว่านานๆจะต้มสักทีค่ะ เพราะว่า คุณแลมโบ้บอกว่าเราทานเป็นอาหารเช้าทุกวันอยู่แล้วบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ลิงอนเนี่ยก็เป็นแยมไง ส่วนมากคุณแลมโบ้จะทานเป็นแยม เขาทำแยมไว้ในตู้แช่เยอะเลยจ้ะ เขาเอามาทานกับอาหารของเขาแหละ ตอนนี้อากาศมันหนาวพี่น้องจ๋า มันดื่มร้อนๆแบบเนี้ยมันหอมมาจากหอมแบบ อมเปรี้ยวอมหวานกลมกล่อม มันเป็นผลไม้สดด้วย อยากให้พี่น้องได้ดื่มด้วยกันทุกคนเลยจ้ะ ผลไม้เพื่อสุขภาพ เพราะอะไรมันถึงแพงนะคะ อ่านในหนังสือนะคะ แล้วก็คุณย่าบอกบ้าง คุณเลมโบ้พูดบ้าง คนไทยพูดบ้างนะคะ มัน บำรุงผิวพรรณ บำรุงเลือดฝาด แล้วก็ เกี่ยวกับถ้าท้องผูกนะคะ มันจะเป็นยาระบายอ่อนๆ ล้างอนุมูลอิสระ เขาก็เอามาทำแยม เอามาทำคุกกี้ ทำขนมปัง แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆนะคะ พวกบำรุงผิวพรรณ บำรุงหน้าตาอะไรอย่างนี้แหละ เดี๋ยววันหน้าจะซื้อแบบแชมพูมาให้ดูนะคะ เห็นผ่านอยู่เรื่อยๆจ้ะ ผ่านตาอยู่เรื่อยๆ บำรุงผิวพรรณที่สำคัญเขาบอกว่ามันบำรุงสายตา มันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายสูงอะเนาะ ผักกาดหอมก็ไม่ใช่ผู้อย่างรู้นะคะ เขาเล่ามาเราก็เล่าไป แต่ที่พูด ได้เต็มปากเต็มคำนี่ก็คือ มันชุ่มคอแล้วก็ชื่นใจจ้ะ คลิปนี้เดี๋ยวผักกาดหอมเอาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้จะพาเข้าครัวยาวๆเลยจ้ะ มีอะไรหลายจะทำหลายๆอย่างนะคะ ชื่นใจ จ้าผักกาดหอมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามมาเข้าครัว ติดตามมาชิมน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ กับผักกาดหอมนะคะ สุขภาพดีไม่มีซื้อขายค่ะ ถ้าอยากได้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ น้ำดื่มผลไม้ หรือว่าพืชผัก ที่เราเก็บหามาจากธรรมชาตินะคะ ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายสูงค่ะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยจ้ะ ขอขอบพระคุณคุณ สมนึกสุรธีวงศ์ดิลกนะคะ ที่บอกว่าชอบและก็ดูเพลินที่ผักกาดหอมเข้าครัวนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านแหละค่ะ ที่ติดตามให้กำลังใจผักกาดหอมเสมอมานะคะ ขอขอบคุณคุณภารินด้วยนะคะ ที่บอกว่าเพิ่งติดตามไม่นานค่ะ แต่ชอบวิถีชีวิตชอบ กับครอบครัวอบอุ่น ถ้าไม่เห็นวันไหนก็คิดถึงค่ะ ก็คิดถึงเช่นกันนะคะ คิดถึงทุกๆท่านเลยค่ะ ถ้าไม่ได้เข้ามาทำคลิป ถ้าไม่ได้มาพูดคุย ไม่ได้พูดภาษาไทยเลยค่ะ ก็คิดถึง ทุกวันคิดถึงทุกๆท่านค่ะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ยืนอยู่บนความพอเพียงค่ะ พูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดี ทำดีต่อบุพการีต้องได้ดี มีจริงผักกาดหอมพึงคิดเสมอค่ะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า